ค่ะท่านผู้ชมรถก็มาถึงแล้วนะคะ ที่จะมาอันยกหลวงปู่ขึ้นเพื่อที่จะอัญเชิญหลวงปู่ไปที่อำเภอสังขะนะคะนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่คือทะเบียนรถนะคะ นี่คือทะเบียนรถของที่จะมายกหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม ทะเบียนรถเนาะค่ะแปดสามหนึ่งสี่สามศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมกะ นี่เป็นทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถยกเนาะค่ะที่สิมายกองค์หลวงปู่ขึ้นรถของทีมงานของเฮานะคะ ที่สิเดินทางไปที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปถวายให้กับพระอาจารย์นะคะ ที่มีเจ้าภาพนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพให้เป็นการอัญเชิญหลวงปู่นะคะ แล้วก็รูปปั้นให้อาจารย์ปั้นนะคะ ที่อธิษฐานจิตปั้นองค์หลวงปู่มานะคะ ที่อธิษฐานจิตเนาะค่ะ อธิษฐานจิต แล้วก็อาจารย์เอกนี่บ่ได้เรียนนะคะบ่ได้เรียนปั้นมาบ่ได้เรียนศิลปะบ่ได้อิหยังแต่ว่าใช้ความศรัทธาด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าของอาจารย์เอกนะคะ แล้วก็ปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ขึ้นมาได้นะคะสามองค์ แล้วก็สิอัญเชิญไปอยู่ที่อำเภอสังขะนะคะท่านผู้ชมก็ขออนุโมทนากับอาจารย์เอกนำเด้อค่ะเด้อสาธุอ่าทางช่างเอกนะคะกับคนขับรถก็ช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่นะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถทีมงานของเรานะคะ ท่านผู้ชมก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สาธุจ้า ขอให้หลวงปู่เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะขอให้หลวงปู่ดลบันดาลให้ลูกหลานเบิดทุกข์เบิดโศกนะคะ มีโชคมีลาภหมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อค่ะเด้อสาธุจ้าด้วยแรงศรัทธาอีหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าเราศรัทธาแล้วอิหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แรงศรัทธาบ่ว่าเราสิตกตกทุกข์ได้ยากเกิดปัญหาใดๆอิหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะหลวงปู่ช่วยเราได้เสมอค่ะให้สมสมกับที่ว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ เป็นที่พึ่งพาของคนทุกข์คนยากนะคะ ลูกหลานที่มืดมนหนทางนะคะบ่มีทางออกก็ได้หลวงปู่นะคะ หลวงปู่ก็ช่วยปัดเป่าให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ มีสติในการดำรงชีวิตนะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ ค่ะ ในเศรษฐกิจที่ก็ตกข้าวยากหมากแพงนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับอาจารย์เอกแล้วก็ทีมงานนำเด้อค่ะเนาะ พี่พันธุ์ไปช่วยอาจารย์เอกปะ <laughs> ดูนะคะท่านผู้ชมว่าอาจารย์เอกศรัทธาขนาดไหนนะคะทำเองลงมือเองทุกขั้นตอนเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำสำเร็จเสมอนะคะท่านผู้ชม
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะจ้ะ
ค่ะ เลขนำ
หมายเลข หมายเลขเครนนะคะท่านผู้ชม ตัวเดียวตัวเดียวกันกับทะเบียนรถที่จะขนหลวงปู่ไปที่วัดหนองหลวงนะคะรถทีมงานของเรานะคะสามหกศูนย์ทะเบียนรถอะไรนะ
ทะเบียนรถสามเก้าศูนย์หก
สามเก้าหกศูนย์ สามเก้
สามเก้าศูนย์หกค่ะ ทะเบียนรถ
ตัวเดียวกันเลยนะ
ทะเบียนรถที่อัญเชิญหลวงปู่สามเก้าศูนย์หกแต่ทะเบียน number รถเครนนะคะสาม สามหกศูนย์แล้วก็หมายเลขทะเบียนเออแปดสามหนึ่งหนึ่งสี่อะไร หนึ่งสี่สามศูนย์แปดสามหนึ่งสี่สามศูนย์นะคะท่านผู้ชมก็นี่ก็เป็นตัวเลขนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นอะไรที่อัศจรรย์อยู่นะคะที่มันไปตรงกันเนาะหมายเลขรถเครนก็ไปตรงกับหมายเลข รถที่จะอัญเชิญหลวงปู่ไปที่วัดหนองหลวงนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็หมายเลขหมายเลขของรถที่จะอัญเชิญหลวงปู่ไปที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะวัดหนองหลวงนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นสามเก้าศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็หมายเลข number รถเครนนะคะก็จะเป็นสามหกศูนย์แต่ทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถน้องอุ้มก็ ดูมาก็เป็นแปดสามหนึ่งสี่สามศูนย์นะคะท่านผู้ชมนี่ก็ เพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อจะเป็นเลขมงคลที่ทำให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชม
วันนี้นะคะองค์ยืน ก็ องค์นะคะองค์ยืนกับ ผู้น่าสิฮอดได้เนาะ
ผู้ฮอขึ้นรถเลย ค่ะอันนี้เป็นปรางยืนนะคะ ปรางยืนองค์หลวงปู่เนาะค่ะกับอันนี้ก็สูงร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะท่านผู้ชม ส่วนสูงเท่ากับองค์จริงของหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม เราก็อัญเชิญหลวงปู่มาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่มีอะไรติดขัดเลยนะคะก็เคลื่อนย้ายมาได้ปกติสมบูรณ์มากค่ะจากน้ำหนักกว่าตันกว่านะคะตันกว่าที่เราเคลื่อนย้ายมาไม่เกิดอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็เอ่อเลขนะคะเลขที่ใช้เป็นรถเคนยกรถไอยกองค์หลวงปู่นะคะก็จะเป็น แปดสามหนึ่งสี่สามศูนย์นะคะเพื่อที่จะเอา เอารถที่จะใช้ขนหลวงปู่นะคะก็คือรถของทีมงานเรานะคะหมายเลขทะเบียนนะคะท่านผู้ชม สามเก้าศูนย์หก นะคะ ท่านผู้ชม สามเก้าศูนย์หก นะคะ แล้วก็เอ่อเลขนะคะ เลขนำเครื่องนะคะ เลขนำเครื่องของรถเครนนะคะ ก็คือ เลขเบอร์รุ่นนะคะ เลขเบอร์รุ่นก็คือ สามหกศูนย์ นะคะ ท่านผู้ชม สามหกศูนย์ แล้วก็บ้านเลขที่ของอาจารย์เอกนะคะ ที่เป็นช่างปั้นนะคะ ที่เป็นช่างปั้นขององค์หลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินของพวกเราที่เราศรัทธานะคะ ในองค์หลวงปู่นะคะ ก็จะเป็นบ้านเลขที่ หกสิบ นะคะ บ้านเลขที่ หกสิบ นะคะ ท่านผู้ชม ก็เป็นอัศจรรย์ใจมากนะคะ ที่เลขมาตรงกัน ทั้งรถที่ใช้
อืม
เอ่ออัญเชิญหลวงปู่ แล้วก็บ้านเลขที่ แล้วก็ เลขรุ่นของรถเครนที่ใช้ยกองค์หลวงปู่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมก็อัญเชิญหลวงปู่มาถึงวัด หนองหลวง
นี่เราก็ให้เป็นแนวทางนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยนะคะ วัดหนองหลวงตำบลนาโพนจังหวัด
ก็ มาถึงจุดหมายปลายทางสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็ตั้งมาสวยงามมากนะคะ
อำเภอ เบือศรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากนะคะ
ก็ เวลาที่เดินทางมาถึงก็คือ
สาธุขอให้เอฟซีแฟนช่องนะคะ
สองหนึ่งสองแปดสองหนึ่งสองแปดนะคะ
มีโชคมีลาภนะคะก็ขอให้เป็นเลขมงคลให้กับ
ท่านผู้ชม
เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ม
สำหรับคีลิปนี้น้องอุ้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ญาติธรรมนะคะเอฟซีแฟนช่องก็
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
มีชาวบ้านมา อยู่ร่วมกัน
แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ที่จะ
ถ้าหากผิดพลาดอะไรหรือตกหล่นอะไร
อัญเชิญหลวงปู่ลงจากรถนะคะก็ประมาณสิบกว่าคนนะคะ เราใช้แรงคนนะคะที่
แอดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะ
ถ้าใช้รถเครนก็เป็นการลำบากนะคะท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ก็ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจกับทางวัดนะคะที่สุรินทร์นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้วแอดต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ก็ขอบคุณเอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะคะที่ใจบุญนะคะที่ร่วมกัน
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา
ถ้าเกิดไม่มีเอฟ ซี แฟนช่องที่ช่วยกันมาก็จะไม่มี
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะท่านผู้ชม
วันนี้นะคะที่ได้อัญเชิญหลวงปู่นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตรงกับวันพระพอดีนะคะ